เตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ควรได้รับคำแนะนำและไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ
นะครับสวัสดีคุณผู้ชมผู้ดูนะครับวันนี้มาเจอกับผมโจ๊กคุงในช่องโจ๊กจะแตกอีกเช่นเคยครับแม่ วันนี้มาในเกม มันชื่ออะไรอ่ะภาษาอังกฤษอ่ะอ่านไม่ออกนะครับแต่ว่า ภาษาผมเรียกไอ้เกมกระรอกนะครับไอ้กระรอกเวนนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับนะไปลุยกันเลยดีกว่าครับวันนี้มาทุน300 บาทเลยนะแต่ว่าเกมนี้มัน bet 4 บาทค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่พูดทำเพลงครับไปที่30เปิดก่อนเลยครับยาวๆไปครับ มีอะไรให้ตื่นเต้นหรือเปล่าจังหวะนี้ มาสวย ยังเงียบๆอยู่นะครับมาได้เรื่องอยู่นะมาเปิดแรกก็มีเหลืองแล้วครับแล้ว free game เข้าหรือเปล่าดอกนี้มาถึงยังไม่ทันทำอะไรเลยจะได้หรือเปล่ายังไหลมาอยู่ เอามาได้ลุ้นตึกตัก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 ไอ้หนูไอ้เวนเอ้ยเอายังได้ลุ้นต่อครับดอกนี้มายังไง ขอได้หรือเปล่าโอ้โห ได้ลุ้นต่อทุกคน เปิดช่องมาเพิ่มครับ บัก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 โอ้โหนี่ก็ไหลอีกแล้วโอ้ยเรียบร้อยยังไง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 โอ้โห4 บาทไหลไปไกลแล้วครับ มาอีกแล้วตดย้ายไปตาหายเหม็นเลยเอาอีกแล้วครับคูณ9ไปแล้วครับทุกคน โอ้โหดอกนี้เงินรางวัลก้อนโตมาอีก138 บาทนะครับ แถมเข้า free game ด้วยครับ เอาครับเดี๋ยวดูครับว่า free game จะเป็นอย่างไรครับ มันจะหมุนไปไกลให้แค่ไหนครับ ดอกแรกมาสวย ไม่ได้ไงว่าดอก2ครับไม่ค่อยไหลครับไม่ไหลนะเอายังได้สปินขึ้นมา1นะ ตกมาก็ไม่มีอะไรครับมันขยับไม่ค่อยไกลเลยอ่ะดอกนี้สวยเหมือนตั้งใจหล่นมาให้ครับ ยาวๆบอกเลยเดี๋ยวจังหวะนี้เดี๋ยวขึ้นเบ็ดแน่นอนครับขึ้นหนักด้วยนะโมโหครับ สวยงามคูณ13ไปแล้วไหลไปเรื่อยๆคูณ14นั่นเลยครับที่รักแล้วไหลมาเป็นคูณ15ต่อด้วยหรือเปล่าจังหวะนี้ต่อที่คูณ16 16แล้วก็ต้อง17หรือเปล่า เหมือนคนนับเลขไม่ถูกครับ16แล้วไม่ยอมไป17ให้นะ มาเฉยครับ โอ้โหมาปั่นปุ๊บนี่เข้าเลยครับ เกมนี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่ว่าโอ้โหแตกง่ายด้วยครับแตกดีครับ18แล้วเอ้า19แล้วดอกนี้ยังไง ไหลมาที่มา สวยงามยังไงได้เปล่า มาอีกหนึ่งแถวครับ โอ้ย23ไปแล้วครับไหลๆเลยครับแหมเป็นพันเลยครับแป๊บเดียวครับ โอ้โหเอาเรื่องครับ เปิดนี้บวกมาอีก600ครับผมแหม มันต้องมีอะไรบ้างนะครับดอกนี้นะ ยาวไปครับ ขยับขยับ เอ้า เหมือนจะไม่ดีนะแต่ว่านี่โอ้โหเดี๋ยวดูตรงนี้ครับคูณไป27คูณไป26เลยครับ ได้มา 1,000 เลยครับ โอ้โหมาอีกแล้ววาย โอ้โห ขยันขุดเหลือเกินนะไอทิศ แล้วแต่จะแรนดอมลงไปนะดอกนี้บวกคืนมาหน่อยครับ แอปเปิลมาสวย ไม่ต่อให้วะ จะมีขยับเบ็ดนะทุนเรามีแล้วนะครับ ใส่ไปเลย20 บาท ใส่ไปเลย20 บาทนะ <laughs> เอา นะครับ ดูวันดอกนี้สวยอยู่นะ เทอร์โบดีกว่าไหมเทอร์โบดีกว่าปะ ดูมันช้าๆไงไม่รู้นะ แต่ว่าจังหวะหล่นๆมานี่มันสนุกนะเวลามันแตก เอาจังหวะนี้ free game เข้าหรือเปล่ามึงจะย้ำให้กูอีกรอบนึงเหรอมาได้มาก็มาเลยครับก็มาเลยครับไม่หล่นให้ครับโธ่ เหมือนเรามีวายอยู่แล้วหนึ่งตัวทุกทั้งเกมอ่ะนะครับเอามาดอกอุ้ยเลยไปนิดเดียวเมื่อกี้นะทุกคนเลยไปนิดเดียวเห็นหัวไวๆครับ แล้วจะมาอีกหรือเปล่ากลับมาได้ไหมกลับมาได้หรือเปล่า ไม่กลับมาเลยครับทุกคน มันไปแล้วไปรับไม่กลับมาเลยครับ ยาวไปครับ ยังไม่หล่นนะ มาดอกนี้สวยเอาวาย2ได้ลุ้นอีกตัวหนึ่งมาหรือเปล่ามึงจะหลอกกูอีกแล้วเหรอเฮ้ยเหมือนมันจะมาอีกอะทุกคนเหมือนผมคิดว่ามันจะมานะเพราะมันขยับหลอกเรามา2ทีแล้วนะ เดี๋ยวรอดูอีกนิดนึงนะอีกทีนึงนะว่ามันเล่นตัวหรือเปล่านะ เนี่ย เอาแยะเอาแยะเอาแยะ โอ้มันหลอกผมดีจริงๆเลยทุกคน เอาไงวะขยับเบ็ดดีกว่าปะ อาชีพเปิดอะเดี๋ยวขอแบบกั้นใจแบบกดเทอร์โบหน่อย กั้นใจแบบกดเทอร์โบหน่อย แตกนอกดีนะดอกนี้ คูณ4ว่ะ เอามากดเทอร์โบเลย ไปเร็วๆครับ ไม่งั้นก็ไม่ไปไหนอยู่ตรงนี้อย่างเดียวครับ มันหมั่นเคี้ยวเหลือเกินครับ สูงสุดเท่าไหร่วะ 4,000 เลยเหรอเนี่ยเกมไหนที่มันบิดขึ้นไป 4,000 ได้เนี่ยแปลว่าเกมนั้นมันต้องมีอะไรครับ ต้องแจกดีแน่นอนครับ ดูดิ free game จะเข้าอีกเปล่าเมื่อกี้ลุ้นอยู่นะ เอามาอีกแล้วมาอีกแล้วมาหลอกอีกแล้ว ได้หรือเปล่า นิสัยไม่ดีว่ะ มันชอบหลอกผมนะอีเวนนี่ กูจะไม่ไหวกับมึงแล้วนะ จะไม่ไหวกับมึงแล้วนะ มาให้ชื่นใจหน่อยลูกเอ้ยมาให้พ่อชื่นใจหน่อยหมา เอาอย่างไรต่อไหลหรือเปล่า ขอให้ได้โอ้โห อ่ะเปิดช่องเพิ่มครับ ดักตับตับ เนี่ยจังหวะเมื่อกี้ตอนที่เข้า free spin แรกก็อย่างเงี้ยแหละ เฮ้ยดอก2จะเข้าไหม เอาคูณ6ไป ยังไง ว่ากูไม่เอา free spin แล้วกูเอาไอ้นี่ดีกว่าครับแตกนอกดีเหลือเกิน มา สวย <laughs> ได้ องุ่นมาอีกหนึ่งทีครับ ขยับมาเป็นอะไร ขอให้ได้ขอให้โดน แครอทหล่นมาสวยงามพระแปดตรงนี้ขอข้าวโพด หล่นสวยๆนะ ไอทิศได้ยิงดีครับ คูณ11แล้วครับเหมือนไหลไปแล้วครับ โอ้โหไหลไปขนาดนี้ครับ ไม่ต้องว่างไม่ต้องหวังพึ่งแคป free game แล้วมั้ง ยังหล่นอยู่นะนี่คูณ13แล้วนะไหลไปคูณ13แล้วนะ โอ้โห คูณ14แล้วอ่ะ ต่อให้อีกทีนึงหรือยังไงครับ โอ้ดอกนี้บวกมา 2,000 เลยครับ โอ้เสียวๆว่ะ เมื่อกี้มันขยับผมหลอกผสมไป2ทีแล้วนะเนี่ยมาอีกแล้วเห็นปะ มันมาให้ลุ้นอยู่ตลอดเลยเนี่ยครับ ยังไม่เข้านะทุกคน เงียบๆอยู่นะ ไปยาวๆเลยครับ โอ้โหแตกดีนะ เมื่อกี้เอาเดี๋ยวเอาอีก10เปิดแล้วกันสิอีก10เปิดสุดท้ายก็เลิกละพอละนะครับ คิดว่ามันไม่น่าจะหล่นให้นะมันแตกนอกดีขนาดนี้นะครับ คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรนะ มา ดอกนี้ยังไง โอ้โห2ทีสุดท้ายครับ เดี๋ยวเราไปผ่านเบ็ดเล่นหน่อยนะเอาสัก100แล้วกันนะ10ทีพอ ไหนว่า100เอาไม่มีด้วยเย็ดแม่ม120ซะอย่างนั้นเลยครับ200ไป ไป10ทีถ้าหมด10ทีนี้ก็ยังถือว่ามีกำไรอยู่นะ แต่ละผมไม่รู้ว่าจะเข้ามากเข้าน้อยนะครับ ลองดูนะแต่เหมือนมันน่าจะเข้าให้หน่อยนะ free game นะมึงหลอกกูมาหลายทีแล้วนะ เอาดอกนี้สวยเด้ ดอกนี้บวกคืนมา 1,800 เลยครับแหม มาแล้วเฮ้อหันหลังไปแป๊บเดียวครับมาแล้วมาจนได้ครับ ปูยังไม่ทันขาดคำตดยังไม่ทันหายเหม็นเลย เอาก่อนจะไป free game ครับได้คูณ5ครับ เดี๋ยวดูดอกนี้เมื่อกี้เราบวกมาค่อนข้างหนักนะ free game รอบแรกครับเดี๋ยวดู free game รอบ2ครับ จะงงๆหน่อยครับว่ามันมาได้ยังไงวะเนี่ยก็งงเหมือนกันนะว่าจะปั่นเล่นๆทิ้งๆนะ สุดท้ายก็กลายเป็นว่าเข้าเฉยครับ เนี่ยอย่างที่บอกครับเวลาเกมไหนมัน bet 400 bet สูงๆอ่ะ bet แปลกๆอ่ะแบบ มันเยอะเกินอ่ะ โดยปกติแล้วก็ งงๆนะเกมไม่มีฟังก์ชันอะไรนะครับแต่ว่ามีมันอารมณ์เหมือนแบบว่าแบบมันจะให้ตัวคูณเยอะนิดนึงนะครับก็ลองดูนะครับลองเดินไลฟ์เป็นนะครับนะขึ้น bet ได้ทันนะครับ ยังไงก็มีกำไรแน่นอนนะครับนะ ดอกนี้ครับบวกมา10,000เลยครับแห่ 4,000 ครับรวมของเก่าเป็น10,000แล้วครับ3หมุนสุดท้ายครับ เอ้าได้มาอีก1หมุนครับ ไม่มีอะไรนะเอ้านึกว่าไม่มีอะไรครับมาจนได้มาดอก2คูณ14แล้วคูณ15ไปจังหวะนี้ไหลไปที่คูณ16แล้วก็คูณ17ไหมคูณ17มา คูณ17ก็เอาดอกนี้บอกเลยรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่องแน่นอน ยาวไปครับ ชื่นอกชื่นใจกันไปเลยครับบอกแล้วว่าเดิน bet ให้ทันนะครับเดิน bet ให้เป็นนะ ยังไงก็กำไรแน่ๆเลยครับ ยาวๆดอกนี้สวยอีก2เปิดสุดท้ายครับ เอาหล่นมาสวยดอกนี้ยังไง ยังไงวะ โอ้โห อะไรครับสวยงามพระราม 8ครับดอกนี้ครับ ได้มาอีก10,000ครับสกาย เฮ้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 เอาดูคลิปกันเพลินๆนะครับนะใครที่ชอบใจคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็ไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะเวลามีคลิปใหม่ๆก็จะได้อัพลงให้ดูนะครับจะได้เด้งแจ้งเตือนนะ หมุนทิ้งไปครับนะก็ น่าจะไม่มีอะไรเลยครับก็คงต้องพอแต่เพียงเท่านี้นะครับนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะใครดูจบก็ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้สล็อตแตกหนักๆก็แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับแล้วมาเจอใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นเกมไหน bet แบบไหนยังก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวว่าสวัสดีครับ